สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน138ตอน2ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย เป่ยเป่ยถามด้วยความคาดหวังว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาเธอจะฟื้นคืนสติได้ไหมฮัววีเฮาหัวเราะเบาๆอย่างขมขื่นข้ากลัวว่ามันจะไม่ง่ายแบบนั้นข้าเองก็ไม่แน่ใจนักว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆพิษร้ายมันแทรกซึมอยู่ในร่างกายของเธอมานานเกินไปทะเลวิญญาณของเธอได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงแม้ร่างกายจะเริ่มฟื้นฟูแต่จิตใจของเธอต้องใช้เวลาอย่างมากในการเยียวยาที่สำคัญคือพิษที่ขับออกมาเมื่อครู่นั้นก็มีปริมาณมากจึงต้องปล่อยให้ร่างกายของเธอฟื้นตัวตามธรรมชาติไปพร้อมกับพลังชีวิตที่เรามอบให้ศิษย์พี่ใหญ่ข้าอยากให้ท่านพูดคุยกับนางให้มากขึ้นช่วยเรียกความทรงจำของเธอกลับมาและให้เธอได้รู้จักความผูกพันในชีวิตที่เคยมีมาก่อนเป่ยเป่ยรู้ดีว่านี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถหวังได้ในสถานการณ์นี้เขาถามต่อทันทีว่าแล้วการถ่ายเทพลังชีวิตนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนฮัววีเฮาปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณของเขาออกมาใช้สเกลจิตวิญญาณตรวจสอบชีพจรและสภาพภายในร่างกายของถังหยาอย่างละเอียดหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวว่าประมาณ1 ชั่วโมงให้การทำงานของร่างกายอาจารย์เสี่ยวหยาค่อยๆฟื้นฟูภายใต้แรงกระตุ้นของพลังชีวิตด้วยวิธีนี้เธอจะสามารถยืดอายุขัยของตัวเองออกไปได้อีกแม้ยังไม่ฟื้นสติแต่เธอก็จะมีโอกาสได้หายดีมากขึ้นตราบใดที่เราสามารถพบจักรพรรดิเงินฟ้าในช่วงเวลานี้ได้และอัญเชิญวิญญาณยุทธของถังหยากลับคืนมาพร้อมกับพลังชีวิตดั้งเดิมของเธอ เราก็จะสามารถรักษาเธอได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเราถ่ายเทพลังงานชีวิตลงไปในตัวเธอมันจะไม่สูญเปล่าอีกต่อไปเพราะเธอจะสามารถผลิตพลังชีวิตของตัวเองขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันเมื่อได้ยินคำอธิบายของฮูวีเฮาเป่ยเป่ยก็รู้สึกโล่งใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากผ่านการล้างพิษรอบแรกไปอาการของเสี่ยวหยาก็ไม่ได้แย่ลงอีกซึ่งนั่นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสิ่งที่เขาต้องทำต่อจากนี้คือการตามหาจักรพรรดิเงินฟ้าให้พบโดยเร็วที่สุดฮัววีเฮาหันไปมองเป่ยเป่ยแล้วพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่ข้ามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวทันทีลองฟังดูหน่อยว่าเป็นไปได้ไหมโอ้เป่ยเป่ยตอบกลับพร้อมกับดวงตาที่ฉายแววคาดหวังฮัววีเฮาอธิบายว่าเนื่องจากการรุกรานของจักรวรรดิจันทราและการขยายตัวของเมืองเชรคในช่วงที่ผ่านมาเมืองเชรคจึงกลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในทวีปอย่างน้อยนี่ก็คือสิ่งที่ผู้คนจากทั้ง3อาณาจักรในทวีปโตลัวเดิมเชื่อกันภายในเมืองเชรคมีผู้มีอำนาจจากทุกอาณาจักรรวมตัวกันอยู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานิกายถังได้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงภายใต้ชื่อของข้าเพราะงั้นในมุมมองของข้าเราควรจะประกาศภารกิจระดับสูงสุดเพื่อค้นหาจักรพรรดิเงินฟ้าใครก็ตามที่สามารถให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือช่วยให้เราค้นพบที่อยู่ของจักรพรรดิเงินฟ้าได้จะได้รับความช่วยเหลือจากนิกายถังเป็นการตอบแทนไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องมือวิญญาณหรือการให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรมพวกเราจะถือว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาภายใต้ชื่อของนิกายท้ายที่สุดแล้วเราเองก็มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวและค้นหาแต่ถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งของทั้งทวีปโตหลัวได้โอกาสในการค้นหาจักรพรรดิเงินฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อได้ยินข้อเสนอของฮูวีเฮาเป่ยเป่ยก็รู้สึกตกตะลึงเล็กน้อยเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าไม่ได้เราทำอย่างนั้นไม่ได้เราไม่ควรผลักภาระอันหนักอึ้งนี้ไปให้นิกายเพียงเพราะถังหยาเราไม่อาจรู้ได้ว่าแต่ละคนที่ช่วยเหลือเราต้องการสิ่งใดตอบแทนและบางสิ่งอาจเกินกว่าที่เราคาดคิดหรือยอมรับได้ข้าไม่อาจสร้างปัญหาหนักขนาดนั้นให้กับนิกายเพียงเพราะตัวข้ากับถังหยา หากต้องมีการตอบแทนบุญคุณก็ควรจะเป็นภายใต้ชื่อของข้าโดยตรงไม่ใช่ในนามของนิกายฮัววีเฮาส่ายศีรษะเบาๆไม่หรอกศิษย์พี่ใหญ่ท่านไม่มีความสามารถในการโน้มน้าวผู้คนในระดับกว้างได้หรอกข้ากลัวว่าท่านอาจไม่อยากได้ยินเรื่องนี้แต่ความจริงก็คือต่อให้เป็นใครก็ตามในพวกเราความสามารถของแต่ละคนไม่เพียงพอที่จะทำให้อาณาจักรทั้งสามช่วยเราค้นหาจักรพรรดิเงินฟ้าได้โดยสมัครใจแต่นิกายต่างๆออกไปโดยสิ้นเชิงทุกวันนี้ทั้งสามจักรวรรดิในทวีปโตหลัวต่างก็ใช้เครื่องมือวิญญาณที่พวกเราสร้างขึ้นพวกเขารู้ดีถึงสายสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างนิกายถังกับสถาบันชเรกด้วยเหตุนี้หากเราประกาศภารกิจค้นหาจักรพรรดิเงินฟ้าออกไปภายใต้ชื่อของนิกายถังพวกเขาจะต้องให้ความสนใจอย่างแน่นอนและนั่นจะช่วยให้เรามีโอกาสในการค้นหาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเปยเปยถอนหายใจยาวเขากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่ายูห่าวข้ารับรู้ถึงความหวังดีของเจ้าอย่างชัดเจนแต่เราทำเช่นนั้นไม่ได้นิกายถังต้องใช้เวลายาวนานมากในการสร้างหลักฐานและภาพลักษณ์ที่เรามีในปัจจุบันข้าไม่สามารถใช้สิ่งนั้นไปแลกเพื่อช่วยเสี่ยวหยาเพียงคนเดียวได้ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะเสียงของเจียงหนานนานดังขึ้นแทรกกลางบทสนทนาน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นหนานนานเปยเปยเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยแววตาที่ทั้งตกใจและลังเลเจียงหนานนานมองตอบเขาอย่างเด็ดเดี่ยวเปยเปยคุณยังจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นิกายถังแห่งนี้พวกเราไม่ได้เข้ามาที่นี่เพื่อแสวงหาอำนาจหรือครอบครองสิ่งใดเลยพวกเราเข้ามาเพราะเราเป็นทีมเดียวกันและพูดตามตรงเซียวยาคือผู้นำที่แท้จริงของนิกายถังตั้งแต่ต้นคุณทำหน้าที่แทนเธอเพียงเพื่อรักษาสิทธิ์และตำแหน่งของเธอไว้เท่านั้นเพราะเธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดเวลาตอนนี้ผู้นำที่แท้จริงของนิกายเรากำลังเผชิญอันตรายอย่างถึงชีวิตแล้วเราจะไม่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยเธอหรือยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เธอคนเดียวไม่ว่าใครก็ตามในนิกายถังที่ประสบปัญหาในลักษณะนี้ เราก็ควรจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือเพราะมันคือหลักการพื้นฐานของพวกเรามีเพียงการกระทำเช่นนี้เท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนในนิกายเชื่อมั่นได้ว่านี่คือครอบครัวจริงๆครอบครัวที่ไม่ทอดทิ้งกันและเมื่อถึงคราวจำเป็นทุกคนจะยอมทำเต็มที่เพื่อนิกายเพราะฉะนั้นข้าจึงคิดว่าความคิดของยูห่าวนั้นมีเหตุผลและควรลองทำหลังจากได้ยินคำพูดของเจียงนานนานเป่ยเป่ยก็เงียบไปตอนนี้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลผ่านหน้าอกของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตด้วยความเจ็บปวดจากการหายตัวไปของเซียวหยาเขาทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับการบ่มเพาะและพัฒนานิกายถังคำพูดของโฮวีเฮาและเจียงหนานนานไม่ได้เพียงแค่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นแต่ยังทำให้เขารู้สึกถึงความผูกพันแบบครอบครัวโดยแท้โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงความสามัคคีของสำนักถังเจียงหนานนานหันหน้ามาเมื่อเห็นเป่ยเป่ยก้มหน้าอย่างสงบเธอจึงพูดกับโฮวีเฮาว่าอวีเฮาเตรียมตัวให้พร้อมเถอะเมื่อเรากลับไปเราจะประกาศภารกิจนี้อย่างเป็นทางการข้าเชื่อว่าจะต้องมีคนมากมายให้ความสนใจแน่นอนได้โฮวีเฮาตอบรับทันทีเป่ยเป่ยถอนหายใจยาวแล้วพยักหน้าเบาๆเขากล่าวว่าขอบคุณข้าขอขอบคุณทุกคนในนามของเสี่ยวหยาเสี่ยวเสี่ยวหัวเราะออกมาศิษย์พี่ใหญ่ทำไมท่านต้องขอบคุณพวกเราด้วยล่ะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือนี่เป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่แล้วด้วยแผนการนี้เป่ยเป่ยก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหากพวกเขาไม่สามารถหาตัวจักรพรรดิเงินฟ้าได้ถึงแม้จะรวมพลังของทั้งทวีปโตหลัวชะตากรรมของถังหยาก็อาจถูกผนึกไว้ตลอดกาลผู้อาวุโสทรงพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเองก็เชื่อว่าแผนของอวีเฮาสามารถสำเร็จได้ถังหยานั้นเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของนิกายถังนิกายถังและสถาบันชเรกมีความสัมพันธ์กันมานานนับพันปีข้าเชื่อว่าสถาบันจะสนับสนุนนิกายในเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามโปรดยกโทษให้สถาบันด้วยเราไม่สามารถใช้ชื่อของเราโดยตรงได้เนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องในหลายด้านที่ละเอียดอ่อนแต่ขอยืนยันว่า สถาบันจะช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังไม่ว่าผู้ค้นหาจะขออะไรในการตามหาจักรพรรดิเงินฟ้าก็ตามขอบคุณผู้อาวุโสเปยเปยกล่าวด้วยความซาบซึ้งผู้อาวุโสทรงดำรงตำแหน่งสำคัญมากในศาลาเทพสมุทรซึ่งได้กว่าผู้อาวุโสชวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นด้วยการสนับสนุนของผู้อาวุโสก็แทบจะรับประกันได้ว่าอธิการบดีเซียนหลินและเฉียนโตโตจะแสดงออกถึงการสนับสนุนด้วยเช่นกันและเมื่อรวมเข้ากับคะแนนเสียงของฮูวีเฮาเปยเปยและตัวของผู้อาวุโสซ่งเองกลุ่มของพวกเขาจึงมีคะแนนเสียงในศาลาเทพสมุทรถึง5เสียงซึ่งเทียบเท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมดในขณะเดียวกันภารกิจในครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จโดยสมบูรณ์ไม่เพียงแต่พวกเขาสามารถช่วยเหลือถังหยาออกมาได้สำเร็จแต่พวกเขายังสามารถใช้เปลือกหอยระดับ 9 ในการทำลายกองทัพวิศวกรยานทั้งหมดของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้อีกด้วยสิ่งนี้ช่วยลดแรงกดดันที่แนวหน้าของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ได้อย่างมากแน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีหนานกงหวานแม้ว่ากองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราจะยังคงรักษาระเบียบวินัยอย่างเข้มงวดอยู่แต่พวกเขาก็เผชิญกับปัญหาความวุ่นวายภายในอย่างหนักการสืบสวนภายในกำลังดำเนินอย่างเร่งด่วนและก่อให้เกิดความโกลาหลอย่างเห็นได้ชัดจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์รู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าการสอดแนมของพวกเขาจะมีขีดจำกัดแต่พวกเขาก็สามารถรับรู้ได้ตามธรรมชาติว่าได้เกิดอะไรขึ้นบ้างเนื่องจากผลกระทบอันรุนแรงจากเปลือกหอยระดับ 9 นั้นมหาศาลจนสามารถเห็นผลสะเทือนได้แม้อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรและพวกเขาก็ได้รับรายงานรายละเอียดทันทีจากการสอดแนมของฮูบีเฮาพวกเขาทราบพิกัดของกองทัพวิศวกรยานของจักรวรรดิสุริยันจันทราและด้วยเหตุนี้จึงสามารถวางแผนโจมตีและไขปริศนาเบื้องหลังได้สำเร็จถ้าไม่ใช่เพราะว่าเว่ยนาเป็นผู้นำกองทัพของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ในตอนนั้นและเป็นผู้ริเริ่มดำเนินการตามแผนที่วางไว้แต่แรกเหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะเปลี่ยนจากการวางแผนที่ประณีตให้กลายเป็นเพียงการแสดงโชว์อันสูญเปล่าอย่างแท้จริงด้วยเหตุนี้เหล่าแม่ทัพของจักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิงจึงแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนพวกเขามองว่าอาณาจักรวิญญาณสวรรค์นั้นหัวโบราณเกินไปและไม่กล้าที่จะคว้าโอกาสทองที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มที่อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วจักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็มีปัญหาเฉพาะตัวของตนเองเช่นกันแม้พวกเขาจะรู้ว่านี่คือโอกาสที่หาได้ยากแต่สถานการณ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ไม่ได้ย่ำแย่ถึงขั้นหมดหนทางที่สำคัญก็คือกองกำลังที่พวกเขารวบรวมมาในครั้งนี้คือกำลังทั้งหมดที่จักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีในครอบครองหากสงครามปะทุขึ้นอย่างเต็มรูปแบบพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้จักรวรรดิซิงหลัวหรือโต้หลิงเป็นฝ่ายเปิดเกมได้เพราะหากเป็นเช่นนั้นจักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะกลายเป็นผู้ตามและเมื่อพวกเขาต้องเป็นผู้นำเองความสูญเสียจะตกอยู่ที่พวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขาอาจจะแพ้ในศึกครั้งนี้ด้วยซ้ำแม้จะชนะก็จะเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่วและแสนเจ็บปวดแม้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะถูกบีบให้ล่าถอยไปชั่วคราวแต่ถ้าอีกไม่นานพวกเขากลับมาอีกล่ะหากจักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สูญเสียกำลังหลักไปมากมายพวกเขาจะฟื้นฟูอำนาจของตนได้อย่างไรต่อให้ฟื้นฟูกลับมาได้แต่เมื่ออ่อนแอลงขนาดนั้นแล้วจะสามารถปกป้องดินแดนของตนเองจากภัยคุกคามในอนาคตได้หรือไม่แม้ว่าจักรวรรดิจันทราจะยังเป็นศัตรูหลักในเวลานี้แต่หากวันใดภัยคุกคามจากพวกเขาลดลงหรือจักรวรรดิเทียนหุนอ่อนแอลงจักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิงที่เป็นพันธมิตรในวันนี้อาจกลายเป็นศัตรูในวันพรุ่งนี้ด้วยเหตุนี้เมื่อพิจารณาผลประโยชน์ในระยะยาวและความเสี่ยงรอบด้านจักรวรรดิเทียนหุนจึงตัดสินใจเดินหน้าในแนวทางที่วางไว้เดิมอย่างระมัดระวังและไม่กระโจนสู่สงครามด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียวข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าการตัดสินใจของจักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกต้องแม้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นใกล้ล่มสลายหากเกิดการปะทะกันอย่างเต็มรูปแบบขึ้นจริงๆก็ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และไม่ว่าจะจบลงเช่นไรจักรวรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องเป็นฝ่ายสูญเสียอย่างหนักอยู่ดีในฐานะผู้รุกรานเพราะพวกเขาจะต้องเผชิญกับรูปแบบป้องกันอีก4ชั้นที่จักรวรรดิสุริยันจันทราได้จัดเตรียมไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า